ครับบ้านบัวมูลของเราได้ไปปกป้องโลก5ทีมครับ ถ้าวันนี้พวกเรารวมพลังกันปกป้องโลกได้สำเร็จนะครับพี่ซุปมีหนังสือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มอบกับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับเล็งครับ ยิงครับ อุกกาบาตอยู่นี่นะครับ อุกกาบาตอยู่นี่นะครับ อย่าไปยิงโลกครับอย่ายิงโลกยิงอุกกาบาตครับ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โห จริงๆไม่ใช่แค่อุกกาบาตนะครับ มีคนจะยิงโลกอยู่ตลอดเวลาอยู่คนหนึ่งนะครับวันนี้ไม่ได้จ้า โชคดีจ้า มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับของที่ระลึกจาก Faber-Castell เลโก้แล้วก็เสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนไปเยี่ยมชมทักทายพูดคุยด้วยนะครับที่แฟนเพจของพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วครับ พบกับรายการซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ เอาวิ่งตามกล้องเลยวิ่งตามกล้องไปเลย